ต้นไหนที่มีเพลี้ยน่ะเดินดูแล้วก็ฉีด
เจาะต้นเน้นๆเลยเน้นๆเลย
เฉพาะต้นนั้นเลย
อาจารย์ที่มาเฮ็ดให้เขาของอาจารย์กับพ่อของอาจารย์
อืม
อาจารย์ก็ยังหัวมุนแล้ว
หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่มาจนมืดเลยเด้อ
เดี๋ยวถ้าอาจารย์บ่เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวผมเอากันไกรนั่นไม่ใส่ครับ
เนี่ยอาจารย์จะสิจม
กันไกรที่ว่าผมตัดทุเรียนนั่นน่ะ
โอ้ซื้อมาแล้ว
ยังสั่นแต่มันขีดยังไงก็
มันก็ได้ขึ้น
อยากขึ้นอีกแล้ว
มันต้องสัมผัสลูกโดยตรงใช่ไหม
เย็น
ครับ
ๆอ่ะ
เนี่ยอันนี้ไว้ไหมอ๋อ
โอ้โหไม่น่าเอาไว้มันเปลี่ยนกัน
ถ้ามันติดกันอย่างนี้มันไม่ตำแล้วมั้งตำไหม
ตำ
จนครับ
อันนี้เอาไว้
ตำแล้วก็
ถ้าลม
ข้างหลัง
เราเอา
ลมแกว่งนะครับเนี่ยอย่างนี้
อืมเอาโฟม
โอ้ปีแล้ว ปีนั้นโดนไปนะที่หนามเสียเยอะอะ
เอาโฟมมาเนี่ย
ครับลม
นี่เอาผมเอาไอ้ไม้มะกำที่สวนที่อะไร
โฟมมากั้น อืม
ตัดไปเจ็ดแปดลำไปขั้นไว้
เอาเอาโฟม
กลัวเวลาเก็บแล้วมันเลอะมันขาวแปลง
อืม
ไม่ชอบมันไม่สะอาด
อืม
เอาไม้มะกำแห้งอะเดี๋ยวจะเอาไปเผาทิ้งกันนะกองเลย
อากาศเอาโลดจะต้มเอาโลด
เออรูดๆเอาไม่โคโค่นไว้เนี่ยถ้าปีแล้วผมไปตัดไปจะเป็นสิบลำสิบต้น แล้วผมไปปอกเปลือกมันขั้นเลยปอกเปลือกใหม่แล้วขั้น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 
หาก็ตัดมาให้ฉันเสร็จฉันจะต้มไว้ให้
อืม
ปอกเปลือกไว้
อืม
ปอกเปลือกแห้งแล้วก็มาขั้นลูกนั้นติดหนามสวยเออปีแล้วสีตัดยังไม่มีเลย ไม่มีหนามตำเลย
ครับ ถ้าไว้เดียวๆนะมันจะสวย
อืม
อืมเอาไว้คู่เฮ็ด
ครับ
ลูกต้องขั้น
มา แม่นของพันห้าน่ะปีเดียวนะงามแต่
งามเลยเนาะ
อยาก
ข้างหลัง
ไป
คุยกับ
ไปเบิ่งของลุงแดงอะเนาะสะใจเลย
เป็นไง
สวยครับแล้วต้นพันธุ์แบบอืมสุดยอดเลย
หงแดงสวย
โอ้
ก็แพงก็สวยต้นพันธุ์อยู่แล้ว
ครับ สุด
ดูแลต้น
แดง
ยอด
พันธุ์สวย
ต้นพันธุ์ไม่สวยนะ
เนี่ยของต้นไฟไม่สวยอ่ะ
โอ้
แต่เขาดูแลก็ที่แดงก็ขยัน
ไม่มันต้นพันธุ์ที่บ้านมันรากมันรากมันดีกว่า
น่าดีกว่า
เออ ก็แต่งรากให้แล้ว
คือถ้าเราเปลี่ยนถุงก็แต่งร่างเขา
ถ้าปลูกรอบหน้าก็จะมาเอาด้วยอยู่
ใช่
จะวิ่งมาเอาด้วยอยู่
คนคนเห็นนี่ป่วยแหละน้องจะไปแกจะที่เท่าไหร่
แกขายจนไม่มีจะขายแล้วอ่ะ
อ่า
เหรอ
อืม
หมดไม่ทัน
โอ้สวยสวยไปเจอต้นของเฮียแดงสุดยอด
ทีหมื่นทีหมื่นหลายหมื่น
อืม
แต่เฮาเฮ็ดนี่